สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ครับมื้อนี้มี power ราคาบ้านๆมานำเสนอครับ เป็น DXB 5002 RMS ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับเบสได้ข้างละ4แน่นๆเลยนะครับ 18 ข้างละ 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจ ก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ครับ 18 นิ้วข้างละ 4 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเขาเยี่ยมมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงมากนะครับ อิ่มแรงๆเลยนะครับ ข้างละ 4 นะครับ 5,200 RMS เป็นแอมบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้เป็น switching นะครับ เบาๆนะครับ เบาๆนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ แรงครับตัวนี้ครับ แรง FA นะครับยี่ห้อ First Amp Pro นะครับชัยภูมิบ้านเรานี่แหละนะครับ ของแรงของแรงไม่ต้องไปไกลอยู่ที่ ชัยภูมิชัยภูมิมาเลยครับ 14,000 บาทครับ ราคานี้ รับเองหน้าร้านครับ ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ